ครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับ เราทราบว่าในอะตอมนะครับจะมีอนุภาคอยู่ 3 อนุภาค ก็คือ อิเล็กตรอน โปรตอน แล้วก็นิวตรอนนะครับ ต่อมาทีนี้เราก็จะมารู้จักการแสดง อนุภาคทั้ง3จำนวนนี้นะครับ ในอะตอมว่าเราจะแสดงอย่างไรนะครับ สำหรับจุดประสงค์ในวันนี้นะครับ ก็คือเขียนและแปลความหมายสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ2ก็คืออธิบายความหมายและยกตัวอย่างไอโซโทปมีแค่2เรื่องนี้ครับมีเรื่อง สัญลักษณ์นิวเคลียร์แล้วก็ไอโซโทปครับ เริ่มกันเลย คือ ด้วยความที่เราทราบมาแล้วว่าอิเล็กตรอนครับมันมีมวลน้อยมากกว่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับโปรตอนแล้วก็นิวตรอนน้อยกว่าเป็นหมื่นเท่านะครับ ในการที่เราจะแสดงจำนวนในการที่เราจะแสดงมวลของอะตอมนะคะเราก็เลยไม่เอาอิเล็กตรอนมาคิดนะครับเราก็เลยเอาแค่ผลรวมของโปรตอนกับนิวตรอนมาคิดนะครับเราก็จะเรียกเลขนี้ว่าเลขมวลครับ แล้วทีเนี้ยเราก็ทราบอีกว่า ธาตุแต่ละธาตุนะครับจะมีจำนวนหนึ่งที่ไม่ซ้ำกันก็คือจำนวนโปรตอน เราก็จะแสดงจำนวนโปรตอนนะครับเรา ด้วยเลขอะตอม เลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอนเลยนะครับซึ่งปกติธาตุนะครับเมื่อธาตุปกตินะครับก็คือจะมีโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนอยู่แล้วเมื่อธาตุเป็นกลางนะ แล้วก็ เราอย่าลืมสรุปก็คือ เราจะแสดงเลขอะตอม โดยที่ใช้จำนวนโปรตอนจะแสดงเลขมวลโดยเอาโปรตอนบวกกับนิวตรอนนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ธาตุคาร์บอนนะครับ ที่มีโปรตอน6นิวตรอน6อิเล็กตรอน6ธาตุตัวนี้จะมีเลขมวล12เพราะว่าครูเอาแค่โปรตอนกับนิวตรอนมาบวกกันเราเรียกว่าเลขมวล2ตัวนี้โปรตอน6นิวตรอน6แปลว่าคาร์บอนตัวนี้มีเลขมวล12ต่อมาคาร์บอน อีกตัวหนึ่งที่มีโปรตอน6แต่ว่านิวตรอนเป็น7อิเล็กตรอน6เหมือนเดิมเห็นไหมครับอิเล็กตรอนกับโปรตอนมันจะเท่ากันโปรตอนกับนิวตรอนก็บวกกันเป็น13เราจะเรียกว่าธาตุคาร์บอน13นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะแสดงนะครับเราจะเรียกเขาว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์เราจะแสดงเลขมวลเลขอะตอมของธาตุเนี่ยผ่านสัญลักษณ์นิวเคลียร์ เอาสัญลักษณ์ของมันก็คือตัว X Z A นะครับ นิวเคลียร์เนี่ยมาจากคำว่า นิวเคลียสนะฮะ X Z A สัญลักษณ์ X ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุนะครับอย่างเช่นในยกตัวอย่างตรงนี้นะ X ตัวนี้ก็คือคาร์บอน ต่อมา A นะครับ คือเลขมวล เลขมวลเราแทนอะไรนะครับโปรตอนกับนิวตรอนใช่ไหมถ้าอย่างตัวเนี้ยเลขมวลก็คือ12ก็บอกเขาว่าเขามีโปรตอนกับนิวตรอนบวกกันเป็น12ต่อมา Z Z ก็คือเลขอะตอม เลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอนในที่นี้ก็คือ 6 นะครับ ครูทราบว่าคาร์บอนมีโปรตอน 6 ตัว แล้วก็โปรตอนบวกกับนิวตรอนได้มา 12 แปลว่าคุณมีคาร์บอนตรงนี้มีนิวตรอนกี่ตัว 6 ตัว เอาง่ายๆก็คือเอาเลขมวลลบเลขอะตอม จะได้เป็นจำนวนนิวตรอนเสมอ นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าครูให้ดูสัญลักษณ์ ของนิวเคลียร์ของสองของธาตุของสองสัญลักษณ์เนี่ยนักเรียนจะบอกได้ไหมครับว่า สองธาตุเนี้ยคือธาตุเดียวกัน บอกได้ อย่างแรกเลยก็คือ ชื่อสัญลักษณ์นะครับตรง X นะครับ มันเหมือนกัน แต่นี่ยังไม่ชัวร์นะ เพราะบางทีก็อาจจะเป็นแค่ปริศนา แต่สิ่งที่เรา confirm ได้นะครับก็คือตรงเลขอะตอม ธาตุเดียวกัน เพราะว่ามันมีเลขอะตอมเท่ากันคือ 1 กับ 1 เรากล้าไปบอกใครในโลกนี้เลยว่าเนี่ยคือธาตุเดียวกัน เพราะว่ามันมีเลขอะตอมเหมือนกัน นะครับ โดยที่ธาตุที่มีโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากัน แต่นิวตรอนไม่เท่ากันนะ อย่างสองธาตุเนี้เป็นธาตุเดียวกันนะ เราจะเรียกเขาว่าเป็นไอโซโทปกัน ธาตุที่มี โปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากัน แต่ว่านิวตรอนไม่เท่ากัน ที่ครูทราบว่ามันมีนิวตรอนไม่เท่ากัน เพราะว่าเลขมวลมันไม่เท่ากัน แต่ว่าเลข อะตอมมันเท่ากัน ก็แปลว่าธาตุเนี่ยครับเป็นไอโซโทปกัน ทีนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นไฮโดรเจนนะเขาจะมีอยู่3ไอโซโทปนะครับ คือไฮโดรเจนที่มี เลขมวลเป็น1ไฮโดรเจนที่มีเลขมวลเป็น2ไฮโดรเจนที่มีเลขมวลเป็น3บางทีเขาจะแสดงออกมาเป็น H1 H2 H3 หรือว่า H-1 H-2 H-3 ก็ได้นะครับ เขาก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะที่มันต่างกันทั้ง3ธาตุนี่คือไฮโดรเจนนะ แต่จะมีชื่อเรียกแต่ละไอโซโทปเลย H1 จะเรียกว่าโปรเทียม H2 จะเรียกว่าดิวทีเรียม H3 จะเรียกว่าทริเทียมครับ โดยที่สัญลักษณ์ที่เขาใช้บางทีเขาก็ใช้แตกต่างกันไป อย่างเช่นโปรเตียมเขาใช้เป็น H ทั่วไปเลย แต่ว่าดิวทีเรียมจะใช้เป็น D แล้วก็ทริเทียมจะใช้เป็น T ครับ นี่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ลองทำแบบฝึกหัดแล้วก็ พอสไปก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาเฉลยกัน นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ให้เราหาจำนวนโปรตอนอันนี้คือโจทย์ปัญหานะ อันแรกคือจำนวนโปรตอน อันที่สองคือจำนวนนิวตรอน อันที่สามคืออิเล็กตรอน ชื่อเรียกก็คือ อาร์กอนขีด40 40นั่นคือเลขมวลเนาะเราชอบขีดให้มันขีดด้วยเลขมวลนะครับ เพราะว่ายังไงตัวธาตุนะครับถ้าเป็นอาร์กอนเราก็ต้องทราบอยู่แล้วว่ามันต้องมีเลขมวลอ๋อมันต้องมีเลขอะตอมเป็น18อยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดว่ามันมีเลขอะตอมอย่างอื่น มันก็ไม่ใช่อาร์กอน นะที่มาเติมมันได้เลยนะ อย่างข้อแรก อาร์กอน18 40แปลว่าจำนวนโปรตอนก็คือ18เพราะคือเลขอะตอม18จำนวนนิวตรอนก็คือเอาบนลบล่าง40ลบ18ก็คือ22อิเล็กตรอนก็ต้องเท่ากับโปรตอนก็คือ18ข้อแรกตอบได้แล้ว นะครับ ข้อต่อมาจำนวนโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนชื่อเรียกเหมือนเดิมเลย โปรตอนตัวนี้ก็คือ18เพราะมันคือธาตุอาร์กอนนะ ถ้าโปรตอน18อิเล็กตรอนก็ต้อง18แต่ว่าตัวเนี้ย นิวตรอนมัน จาก22เหลือแค่20แปลว่านิวตรอนหายไป2ตัวจาก40ก็ต้องเป็น38นะครับ ที่เหลือคงไม่ยากเกินไปเนาะครูขอข้ามมาข้อ ครูคิดว่าหนูน่าจะพอทำกันได้นะ โอเคครูเฉลยเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คือเราจะสรุปกันวันนี้ก็คือเราจะแสดง เลขมวลเลขอะตอมซึ่งอยู่ในสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยเพื่อที่จะแสดงจำนวนโปรตอนนิวตรอนก็อิเล็กตรอนนะครับแล้วก็ธาตุที่มีโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันแต่ว่านิวตรอนต่างกันเราจะเรียกเขาว่าไอโซโทปอย่างเช่นในธรรมชาติเนี่ยไฮโดรเจนจะมีอยู่3ไอโซโทปก็คือ H1 H2 H3 มันพบไปเท่านี้ฮะที่หมายถึงว่าธาตุไฮโดรเจนเนี่ยอาจจะพบเป็นธาตุไฮโดรเจนที่มีมวล1เป็นธาตุไฮโดรเจนที่มีมวล2เป็นธาตุไฮโดรเจนที่มีมวล3มันพบอยู่3ชนิดในอัตราส่วนที่ไม่เท่ากัน ขอบคุณครับ